กินได้สองที่เอง
อ้าวสวัสดีครับ ร้าน B-Racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสามครับ ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวถามกันอีกแล้วว่าร้านอยู่ที่ไหนเฮียมึงไม่ฟังกันเลย พวกมึงเนี่ยมันเป็นคนยังไงกัน เอ่อ ไกด์เดี๋ยวรอถือให้พี่ด้วยนะ ถือแบบมุมประมาณอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ คันนี้เป็น เอฟ ยี่สิบแปด ครับ ของลูกค้ามาใหม่กิฟเลย คันนี้คือคือสภาพดีอยู่แล้วนะครับ คือไม่ได้ทำอะไรเลยดีกว่า อ่าฮะ ก็คือเรามาทำเรื่องเครื่องยนต์ครับ อัพ อัพเป็น สี่สี่ นะฮะ นี่ให้เรารู้ลูกค้า นี่เป็นไง เฉพาะโช้คเบรกจานนี่ก็ไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ โช้คเบรกจานหมื่น อ่า หมื่นอย่างน้อย หมื่น หมื่นไม่พอดีกว่า ใช้คำว่าหมื่นไม่พอดีกว่า โช้คเบรกจาน เผื่อใครยังสงสัยเออทำไมก็ดูดูดีนะ เออ ดูดี สวยดีครับ สวยดีครับ รถเป็นรถที่เก็บสภาพมาโอเคเลย เนียนกริบ เนียนกริบ ก็ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ เกี่ยวอะไรกับเราเลยเนี่ย คือเรา อ่า ให้รีวิวเครื่องยนต์ครับ อันนี้เป็นลูก สี่สี่ ชัก อ่า ข้อเหวี่ยงเดิมครับ แล้วก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คาบูเดิม อ่า ครับ สี่สี่ ชักเดิม คาบูเดิม คลัตช์หลังเดิม อ่ะ มาลองดู ติดเครื่องแล้วเป็นยังไง นิ่มนวลดีไหม อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า อย่าเพิ่งกดพอสนะ เดี๋ยวแบบมีนอีก แม่งกำลังเดินมาแล้วมีแม่งกดปิดเครื่อง หายไป
ไม่เห็นหน้านะ
ไม่เป็นไรแป๊บนึง มา เดี๋ยวแค่รออีกทีนึง ให้ดูความเรียบร้อยก่อนของตัวรถ พอมันเป็นท่อ วี แปด หมกด้วย มีกออากาศด้วย แม่งเงียบเลยคันนี้รถ รถเงียบเลย เออ รถเงียบเลย นี่ครับ คลัตช์เนี่ย เอ่อ อันนี้เกินไปนะ ถ้าคลัตช์หนาเกินไป ล้อหมุนตามอยู่ ต้องแค่ อ่ะ ถ้าเกิดเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยคือจบเลย ก็ว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวออกตัวให้ดูนิดนึงแล้วกันว่า เอ่อ ลูก สี่สี่ คาบูเดิม ออกตัวนิ่มนวลแค่ไหน พี่ว่าจะขี่อย่างเงี้ยนะ ถอยอย่างงี้นึงก็ได้ จั่วหน้าไว้ ให้ดูว่า เฮ้ย มันนิ่มดีนะ ก็นิ่มดี นิ่มนวล นิ่มนวล เราก็ขี่ดีครับ ขี่ดี มันก็สี่สี่อะนะ มันจะไปยกล้อก็ไม่ได้ ให้ดูว่าสมบูรณ์ดี ออกตัวดีอะไรดีก็คือ ก็ดีอ่ะเออก็ดีก็ดีอะนะมันก็ต้องดีอยู่แล้วล่ะเออก็ประมาณนี้ครับ ซุ้มเสียงดูดี ดีหมดว่างั้นเถอะไปกลับบ้านเถอะคันนี้ กลับบ้านได้เพราะว่าถือว่าดีแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขี่ให้ครับไปขี่เทสความเร็วให้แล้วเดี๋ยวรายงานเจ้าของอีกทีหนึ่งก็ สี่สี่มีเฟืองท้ายมีชุดข้างมีคาบูเดิมก็ แปดสิบห้าก็พอแล้วมั้ง ไม่ใช่ร้านรถแรงอะนะแปดสิบห้าแต่ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยขี่นิ่มสตาร์ทสตาร์ทติดง่ายขี่ง่ายก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ ติดเครื่องก็ อย่างเงี้ยทุกคัน สตาร์ทติดง่ายอะไรง่ายก็มันก็น่าขี่อ่ะเออก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าชอบแบบไหนจะชอบแบบบิดหงายท้อง ขี่รอรอบก็แล้วแต่อันนี้มันไม่รอบิดมันไปเลยอ่ะเออก็ว่างั้นนะ ก็เอาเป็นตามนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับก็ จะอัปเดตผลงานเพื่อนๆให้ตลอดนะครับพอดีว่าตอนช่วงนี้มีหลายคันเลยค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่ครับก็พยายามอยู่ครับ พยายามทำให้ได้ทุกๆคันให้เสร็จตามเวลาก็เลยมาหลายคันแล้วแหละ ครับก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยซื้อร้านไหนถามร้านนั้นนะจ๊ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ